มาจ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายเต่าจะพามาทำผัดเส้นอุด้งหมูกันนะจ๊ะ ผักของเราก็มีหัวแครอทต้นหอม กะหล่ำปลีหัวหอมใหญ่ หมูจ้ะแล้วก็เส้นอุด้งลวกจ้ะเครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลจ้ะ เดี๋ยวขาดกระเทียมจ้ะเดี๋ยวลืมเอากระเทียมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราใส่หัวหอมใหญ่ลงไปผัดเลยจ้ะเพราะว่ามันสุกช้าจ้ะ พอหอมเริ่มสุกเราก็ใส่แครอทลงไปเลยจ้ะ ใส่น้ำลงไปสักหน่อยนึงจ้ะ ก็ใส่กะหล่ำปลีไปเลยจ้ะกะหล่ำปลีของที่นี่เขาจะแข็งมากเลยจ้ะก็ใส่ไปเลย ผัดให้ สุกไปด้วยกัน ตอนนี้ผักก็เริ่มสุกแล้วจ้ะเดี๋ยวเราก็จะเอาพักไว้ก่อนจ้ะ น้ำมันร้อนเราก็ใส่หมูลงไปเลยจ้า น้ำมันมันจะร้อนเลยจ้ะเดี๋ยวหยอดน้ำมันใส่ลงไป เดี๋ยวเราใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลซีอิ๊วดำลงไป ปรุงหมูสักหน่อยหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเราใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยแล้วจ้ะ ใส่น้ำตาลลงหน่อยนึงจ้ะ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำจ้ะ ผสมไปจ้ะเพื่อนๆ เส้นสีสวยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวชิมดูกันสักหน่อยจ้ะว่า ต้องใส่อะไรเพิ่มอีกไหม อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาใส่ผักของเรา เลยจ้ะ ผสมเลยจ้ะ เดี๋ยวขอหยอดน้ำสักหน่อยนึงจ้ะ ลงต้นหอมเลยจ้ะ เอาแค่ต้นหอมพอสลดสลดจ้ะ น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆผัดเส้นอุด้งของเราจ้าวันนี้ นี่จ้าเพื่อนๆน่ากินไหมจ้า